สวัสดีรอบค่ำนะครับผมนะมีรำแก้บนนะจากสองสาว
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมา
พงสุดาฝั่งซ้าย
องค์ปู่
สุดใจฝั่งขวา
จิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนออกใส่ออกลีลา
ตอนนี้ก็ เสร็จ การ ร้อยใบโพไปแล้ววันนี้เนาะนะครับ
คือภาษาผู้ไทยเฮา
เนื่องจากว่ายุงเยอะมากนะฮะ
ลำลอง
ตอนแรกว่าจะทำยาวๆนะครับ
โอ้ยน้อ
หนาวสู้ไหว
บุญให้คุณ
แต่ยุงสู้ไม่ได้นะฮะ
ถวายลำให้อยู่ยิ่ง
ยุงมันกัด โอ้โห ขึ้นตุ่มกัน
ศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
ตามแขนตามนิ้วตาม
สู้เอาไว้
หน้าผากนะฮะ
นั่นบนสูง
เราก็เลยหยุดการร้อยใบโพไปก่อนนะฮะ เราจะใช้ทั้งหมด สีละสี่สิบนะฮะคุณผู้ชมนะสีละสี่สิบตอนนี้คาดว่าได้ประมาณสีละสามสิบกว่านะฮะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุข
นะฮะสีทองนะยี่สิบหกนะฮะสีเงินสองสาม
บ่มีเงินทอง
สี่ห้าหกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทุกอย่าให้แลกกัน
สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบโอ้
ให้ญาติธรรม
สีเงินถึงเป้าแล้ว
มันสร้างความดีเอา
อ่าฝั่งนี้อีกสิบอ๋อ
ช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ ขาดแค่สีทอง
คือแดนสวรรค์
สิบสี่ ขาดแค่สีทองสิบสี่พรุ่งนี้นะ
โอ้
อ่าช่วยจำด้วยนะช่วยจำด้วยนะสีทองเท่านั้นที่ยังขาดอยู่ สีเงินครบแล้ว
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงประทับฐาน องค์พระพ่อดงเจ้า
ยายาแก้แพ้อะไรนะ ซี ซี เอ็ม
จงเงา พุทธองค์ฐานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
เสือมันกล้องมืดไหมมันมืดปรับให้หน่อย
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เจ้าเอ๋ย เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะลานหลวงปู่ยามเย็นนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เรามีการ ประดับโคมนะฮะนี่นะเป็นโคมล้านนานะฮะ โอ้พระจันทร์สวยจัง นี่นะที่เราประดับโคมเนาะนะครับส่วนข้างบนนะฮะก็มีการประดับลูกปิงปองสีส้มนะฮะบนแคนนะครับผมนะแต่ตอนนี้ ลูกปิงปองที่สั่งมาหมดนะฮะยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ จุดที่นะมีการ นะ ใส่ไปแล้วนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะถึงตรงนี้แล้วนะครับผมนะฮะ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม
เราจะมัด เราจะมัด
เสานี้เสานี้
ลูก
ใช่
นี่นะคะ
ถูกต้อง
เกินไปไหม กลางคืนถ้าเปิดไฟ
เราจะมัดลวดจาก
จะสวยเนาะป้าแถวบ้าน
นะ โมบายจุดนี้มาอย่างจุดนี้นะฮะแล้วก็ นะห้อยใบโพนะสิบเส้นนะครับผมนะฮะ สลับเงินทองนะป้าบอกว่าให้สลับเงินทองเงินทองเงินทอง อย่างละห้านะครับก็จะเป็นสิบเส้นต่อ นะบันไดพญานาคซ้ายขวานะครับผมนะครับ
คุณสำอางสวยมากค่ะ
เราจัดแบบเรียบๆง่ายๆเนาะนะครับ เน้นการ ใช้ของเดิมนะฮะในการตกแต่งนะครับ
โอ้ยน้อใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัด หากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังฝัน
ส่วนจุดที่จะเย็บฉัตรนะฮะเราก็
มาอยู่ยังเมืองไม่จำปาดงวังกะคงสดใสต่อไปไพ่ซอน
เตรียมนะฮะต้นฉัตรมาไว้ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น
ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาง
จุดที่ เวลาช่วงบ่ายนอนนะฮะ แดดส่องมาปุ๊บ
องค์ผู้ท่าน
นะก็จะมาเจอกับศาลาตรงนี้นะฮะ
ที่จุดหมาย วันเวลา
ศาลาก็จะให้
ทุ่ม
นะร่มเงานะให้การเย็บฉัตรของเราเนาะนะฮะแต่ถ้าสมมติมันร้อนหรือว่าแดดส่องมาแรงนะครับ
แสน
เราก็สามารถ
โอ้หนอมิต้องเศร้าโศกนอกจากมีโชคทำดีต่อไป
นะมาเย็บฉัตรนะตรงนี้ก็ได้นะเอฟซี นะฮะ หาโต๊ะมาวางเนาะนะแล้วก็เอายอดฉัตรนะเข้าไปด้านในนะครับ
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
แล้วก็นั่งเย็บนะอยู่ตรงศาลานี้นะครับ
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นติดห่วงบ่วงเมิน
ก็น่าจะ ไม่เป็นอะไรนะครับ ได้หมดได้หมดนะฮะ
โรคโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญผู้มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดทาง
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชมย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
นอสุดทาย
นะท่านใดยังไม่เห็นคลิปไหนหรือว่ายังไม่ว่างดูนะกดไปดูหน้าช่องย้อนหลังให้กับ นะทุกคนทุกช่องอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปก็ยังดีนะครับผม สวัสดีครับ เตเตเตเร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 เตเรเต เร เตเร